จ้าพ่อ
สวัสดีครับผม KRITTIN ครั
เย้
บ
เลิศ
เออ
เลิศสุดปัง
ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว
แล้วเมื่อกี้กลับไปตั้ง3รอบเลยอ่ะ
เออ
จะกลับกี่รอบมากลับกี่รอบ
ไอ้หนู ไอ้หนูอย่าไปยอมลูก
โอเคครับ ได้ครับ
ถ้ากริด
สวัสดีครับอ๋อทางนี้ทางนี้
แน่ ผิดด้าน
Original เนาะ original
แป๊บนึงปักกี้ อย่าตลกขนาดนั้นเลยเพราะถ้าเกิดตลกกว่านี้ก็คือทางนี้ก็คือตกงานแล้วปักกี้เชิญจ้ะ
สวัสดีครับลักกี้นะครับ
เย้
น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ
ปักกี้ก็คือเจ้าเด็กน้อยเจ้าเด็กน้อยของมามี เชิญจ้ะ
ได้ครับผม
ยัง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 เอา
โทษโทษโทษ
เอา
ผิดบทผิดบท สวัสดีครับผมจังครับ
เย้ เลิศ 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 ลัคกี้แฟนท่านนี้รู้ มันเลิศ
รักกันจริง
มันจึงถือว่าเราเป็นลัคกี้แฟนน้ำดี เราถือว่าเลิศเป็น20คนที่เลิศ จริงๆเบอร์9ก็กรี๊ดดังนะเมื่อกี้เราเห็น เดี๋ยวเราให้กรี๊ดให้ฟังอีกทีดีกว่าเชิญจ้า
สวัสดีครับปาล์ม PERSES นะครับ
จริงๆเนี่ย มีคำถามอยากถามปาล์มเยอะมาก
ยังไงครับ
ปาล์มเริ่มพูดหรือยังลูก
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับ
เริ่มแล้วเหรอเพราะเราเจอกันบ่อยมากถามอะไรปาล์มยิ้มอย่างเดียว
ใช่ครับ ไม่ตอบ
ไม่ตอบยิ้มอย่างเดียวเป็นพ่อหนุ่มยิ้มละมุนของพี่ สุดท้ายครับ
ครับผม
สวัสดีครับเน PERSES ครับ
เอาล่ะห้าหนุ่มมาอยู่กับเรา